โอเคครับ ก็เดี๋ยวทำใหม่นะครับ ไปกันเลย การฟันของหานเซินเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ และจนถึงตอนนี้เขาใช้การโจมตีที่แตกต่างกันถึง เจ็ดสิบ รูปแบบ แต่ไม่มีการโจมตีไหนที่ถูกตัวของ เอ็กซ์ วี สิบ เลยแม้แต่ครั้งเดียว มีดน้ำที่ลอยตัวตรงหน้าเธอสามารถป้องกันการโจมตีทุกรูปแบบได้ สำหรับคนปกติแล้ว เอ็กซ์ วี สิบ ดูเหมือนกับเทพเจ้า มันไม่สำคัญว่าหานเซินจะโจมตีสักกี่ครั้ง เอ็กซ์ วี สิบ ก็สามารถควบคุมมีดน้ำเพื่อป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับว่าเธอมองเห็นอนาคต แต่ในสายตาของหานเซิน เอ็กซ์ วี สิบ ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่รู้แจ้ง การตอบสนองของเธอนั้นอยู่บนความสมเหตุสมผล นั่นเป็นเพราะ เอ็กซ์ วี สิบ ได้รวมเข้ากับจักรวาล เมื่อหานเซินเคลื่อนไหวและไปกระตุ้นฟันเฟืองของจักรวาล ความเคลื่อนไหวในจักรวาลก็จะเตือนภัย เอ็กซ์ วี สิบ และทำให้เธอตอบสนองได้ทัน ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่หานเซินโจมตี เอ็กซ์ วี สิบ ก็จะตอบสนองในทันที มันเหมือนกับว่าหานเซินกำลังโจมตีใส่กระจก มันไม่สำคัญว่าเขาใช้มีดโจมตีไปยังไง เมื่อมีดน้ำของเขาสัมผัสกับกระจก ภาพสะท้อนของมีดก็จะเข้ามาปะทะกับเขาทันที ฮ่าฮ่าฮ่า หานเซินหยุดเคลื่อนไหว เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิม มีดน้ำของเขาถูกผลักไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน และมีดเส้นไหมก็ปรากฏข้างตัวของ เอ็กซ์ วี สิบ มีดเส้นไหมนับร้อยก่อตัวขึ้นรอบๆตัวของ เอ็กซ์ วี สิบ วิชาของปราสาทนภาที่เรียกว่าใต้นภาทำให้ทุกการฟันของหานเซินกลายเป็นอะไรที่เหมือนกับเส้นไหม พวกมันปรากฏขึ้นพร้อมกันในคราวเดียว มีดน้ำแค่เล่มเดียวไม่สามารถป้องกันมีดเส้นไหมจำนวนมากได้ นอกจากว่า เอ็กซ์ วี สิบ จะใช้ร่างกายเพื่อตอบโต้ เธอต้องทำแบบนั้นหรือไม่ก็ต้องเคลื่อนร่างกายเพื่อหลบออกไป มีดน้ำตรงหน้า เอ็กซ์ วี สิบ เคลื่อนไหวเหมือนกับทุกที แต่มันระเบิดภายใต้มีดเส้นไหมทั้งหมดที่กำลังเข้ามา มีดเส้นไหมเป็นเหมือนกับตาข่ายของมีดที่ลงมาสู่ตัวของ เอ็กซ์ วี สิบ แต่ทว่า เอ็กซ์ วี สิบ ยังคงไม่ขยับเขยื้อน เธอเป็นเหมือนกับเทพธิดาหยกที่ยังคงนั่งอยู่บนบันได ตอนนี้มีดตาข่ายของหานเซินห่างจากตัวเธอไปแค่ไม่กี่นิ้วเท่านั้น หลังจากนั้นมันก็หยุดนิ่งไป พวกมันหยุดนิ่งตรงหน้า เอ็กซ์ วี สิบ และค้างอยู่แบบนั้น เอ็กซ์ วี สิบ ยื่นนิ้วมือออกมาเพื่อดึงมีดตาข่าย หลังจากนั้นมีดตาข่ายก็กลายเป็นสายธารน้ำที่ไหลเข้าไปในฝ่ามือของเธอ พวกมันกลายเป็นมีดน้ำเล่มหนึ่ง มีดน้ำยังคงมีพลังของหานเซินอยู่ แต่มันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอีกต่อไป เอ็กซ์ วี สิบ ถือมันเอาไว้อย่างนุ่มนวลและค่อยๆพลิกมันไปมาราวกับเป็นของเล่นที่ละเอียดอ่อน ดวงตาของหานเซินเป็นประกายขึ้นมา เขาจ้องมองไปที่มีดน้ำของ เอ็กซ์ วี สิบ เขาได้ใช้อาณาเขตตรงเสียนเพื่อจับตาดูการเคลื่อนไหวของเธอ เธอทำแบบนี้ได้ หานเซินคิดอย่างมีความสุข หานเซินเห็นว่า เอ็กซ์ วี สิบ สามารถควบคุมฟันเฟืองของจักรวาลได้ แต่อาณาแต่อาณาเขตของศาสตร์ตรงเสียนของเขามีประโยชน์ในเรื่องนี้มากกว่า หานเซินรู้สึกราวกับว่าเขาได้เรียนรู้บางสิ่ง มันไร้ประโยชน์ที่จะทำแบบนี้ต่อไป พวกเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะ เอ็กควีซิฟพูด มือของเธอดูเหมือนกับว่าจะสัมผัสกับดอกไม้ขณะที่เธอสะบัดด้ามของมีดน้ำไป หลังจากนั้นมีดน้ำก็บินออกไปทางหานเซิน หานเซินต้องการสร้างมีดน้ำอีกเล่มขึ้นมาเพื่อต่อสู้ต่อ เขาสังเกตเห็นว่าน้ำในสระกำลังไหลไปทางมีดน้ำเล่มใหญ่ที่กำลังตรงเข้ามาหาเขา มีดน้ำนั้นบินเข้ามาอย่างช้าๆ แต่ยิ่งมันเข้ามาใกล้มากเท่าไหร่พลังของมันก็เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น หานเซินบังคับการเคลื่อนไหวของน้ำเพื่อสร้างมีดน้ำเล่มหนึ่งขึ้นมา แต่เมื่อเขาฟันใส่มีดน้ำเล่มใหญ่ เขาก็ไม่สามารถทำลายมันได้ มีดน้ำของเขาประสานเข้ากับมีดน้ำเล่มใหญ่และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่แปลกใจเลยที่เผ่าเวลี่ไฮเป็นเผ่าพันธุ์อันดับหนึ่งในจักรวาล เจ้าเก่งกาจมากๆ แม้แต่ในบรรดายอดฝีมือระดับเทพเจ้าก็ไม่น้อยคนนักที่จะปรับเปลี่ยนกฎจักรวาลได้ แถม เอ็กควีซิฟ ก็เป็นเพียงแค่ระดับราชันขั้นที่เก้า หานเซินชื่นชมเธอ แต่เขาไม่คิดจะยอมแพ้ เขามองไปที่มีดน้ำที่กำลังรวบรวมน้ำทั้งหมดในสระเข้ามาสู่ตัวเขา ดวงตาของหานเซินแวบขึ้นมา และทันใดนั้นเขาก็แกว่งมือเหมือนกับมีดดาบ เขาใช้ร่างกายเพื่อต่อสู้กับมีดน้ำนั้น เอ็กควีซิฟกำลังใช้ดวงตาไทเก๊ก แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังประหลาดใจที่เห็นแบบนี้ พลังของมีดน้ำเล่มใหญ่เป็นการรวมการฟันทั้งเจ็ดสิบครั้งของวิชาใต้นภา และมันยังได้รับพลังจากจักรวาลอีกด้วย การโจมตีเริ่มก่อให้เกิดโซ่สสารขึ้นมา มันไม่ใช่การโจมตีระดับเทพเจ้าของจริง แต่มันก็เหนือกว่าสิ่งที่ระดับครึ่งเทพส่วนใหญ่จะทำได้ ถึงอย่างนั้นหานเซินก็ยังคงคิดที่จะใช้ร่างกายของตัวเองเพื่อรับการโจมตีนั้น เอ็กควีสิบเชื่อว่านั่นเป็นอะไรที่อันตรายเกินไป แต่หานเซินไม่ลังเล มือที่ มือที่เป็นเหมือนกับมีดดาบของเขาฟันเข้าไปใส่มีดน้ำ และมีดน้ำที่น่ากลัวก็ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของหานเซินอย่างกระทันหัน ตอนนี้มันกำลังกลับไปทาง เอ็กควีสิบ ปัง เมื่อพลังที่น่ากลัวไปตรงหน้าของ เอ็กควีสิบ กำแพงที่มองไม่เห็นก็ปรากฏขึ้นมาป้องกันมันเอาไว้จนกระทั่งแรงระเบิดนั้นส่ง เอ็กควีสิบ กระเด็นออกไปด้านหลัง เจ้าขี้โกง เอ็กควีสิบ พูดขณะที่ลุกขึ้นมา เธอมองไปที่ลูกคริสตัลระหว่างนิ้วมือของหานเซินซึ่งมันคือ Ancient God Original ของ Ancient God Water God ตราบใดที่หานเซินถือสิ่งนั้นอยู่ในมือ แม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าธาตุน้ำก็ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ ซึ่ง เอ็กควีสิบ เป็นเพียงแค่ระดับราชันขั้นที่เก้า ข้าไม่ได้ขี้โกง ข้าแค่ใช้ทรัพยากรที่มี ถ้านั่นถือเป็นการขี้โกง แบบนั้นการที่เจ้าใช้ดวงตาที่สามและได้รับพลังเสริมจากจักรวาลไม่เป็นการขี้โกงหรอกเหรอ หานเซินพูด นั่นเป็นพลังของข้า แต่เจ้าใช้พลังของคนอื่น เอ็กควีสิบพูด ตอนนี้ข้าบาดเจ็บหนัก ดังนั้นข้าประลองกับเจ้าด้วยความสามารถเต็มที่ไม่ได้ ถึงแม้เจ้าเป็นฝ่ายชนะข้าก็จะไม่ยอมรับมัน หานเซินพูด เมื่อ เอ็กควีสิบ ได้ยินแบบนั้น เธอก็เงียบไป เธอปิดดวงตาไทเก๊กและกลับมาเป็นคนปกติอีกครั้ง แต่ถึงแม้ใบหน้าของ เอ็กควีสิบ ยังคงดูไร้ความรู้สึก แต่เธอดูเหมือนกับมนุษย์มากกว่าก่อนหน้านี้ เมื่อดวงตาที่สามของเธอเปิดขึ้นมา มันก็ทำให้เธอเหมือนกับเครื่องจักรที่ไม่มีชีวิต ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าจะรอจนกว่าเจ้าจะหายดี แล้วพวกเราค่อยมาประลองกันใหม่อีกครั้ง เอ็กควีสิบ พูดขณะที่มองไปที่หานเซิน ถ้าอย่างนั้นเจ้าก็คงต้องรอไปอีกนาน บางทีมันอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม ปี ด้วยซ้ำ หานเซินหัวเราะ เอ็กควีสิบ ขมวดคิ้ว เธอรู้ว่าร่างกายของหานเซินได้รับความเสียหายอย่างหนัก เธอรู้ว่าเขาไม่ได้พูดโกหก มิส เอ็กควีสิบ ข้าได้ยินมาว่าเผ่าเวลี่ไฮมีน้ำพุที่ทำให้คนที่ลงไปจะเกิดใหม่ นั่นเป็นความจริงใช่ไหม หานเซินหลีตา ขณะที่มองไปที่ เอ็กควีสิบ ใช่ เจ้าอยากจะใช้น้ำพุเพื่อรักษาร่างกายอย่างนั้นใช่ไหม เอ็กควีสิบ พูด เอ็กควีสิบ รู้ว่าหานเซินกำลังคิดอะไร ถ้าอยากจะต่อสู้กับข้าอีกครั้งเร็วๆ ข้าคิดว่านั่นจะเป็นหนทางเดียว หานเซินพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าเจ้าไม่ไปที่เผ่าเวลี่ไฮ แบบนั้นเจ้าจะใช้น้ำพุเพื่อรักษาร่างกายได้ยังไง เอ็กควีสิบ ขมวดคิ้ว ข้าไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปที่เผ่าเวลี่ไฮ หากเอาชนะข้าไม่ได้ ห้ามลุกล้ำร่างกายของข้าได้ไหม ในที่สุดหานเซินก็พูดจุดประสงค์ที่แท้จริงออกมา โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Super God ยีนยีนเทพเจ้านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลงอตอนต่อไปให้กับทุกคนได้ฟังกันเลยนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณการสนับสนุนจากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ผมคิดว่าผมจะทำนิยายเรื่องใหม่นะครับมันเป็นเหมือนกับเอ่อ ของ Legendary Scouter นะครับแต่ว่ามันมันมันคนละเรื่องกันนะแต่ว่ามันคล้ายๆกันเดี๋ยวผมก็จะอ่าลองทำให้ทุกคนได้ฟังก่อนสักสองตอนนะครับเดี๋ยวทุกคนก็มาติดตามดูนะครับว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับผมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากๆเลยครับ ครับแล้วก็มันจะมีอีกนิยายเรื่องนึงนะครับก็คือเถ้าแก่ขั้นเทพนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ทุกคนได้ฟังนะครับเพราะว่าอ่ามันเป็นนิยายเรื่องนึงนะครับที่แบบสนุกมากจริงๆผมลองอ่านมาแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ทุกคนได้ฟังกันดูนะครับว่าทุกคนชอบอันไหนมากกว่าถ้าทุกคนชอบอันไหนมากกว่าเดี๋ยวผมจะทำอันนั้นแบบเยอะๆไปเลยครับ เอาเป็นว่าทุกคนก็เจอผมอีกทีก็ประมาณสักช่วงเย็นนะครับพร้อมกับ ตอนต่อไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ